สวัสดีครับ กระบะเดิมๆหล่อๆเข้าใหม่นะครับคันนี้ให้ดูรอบคันเลยสภาพสวยสภาพงามจริงนะครับรถสภาพนางฟ้าสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ Prerunner แม็กนะครับเดิมๆโรงงานนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ปียี่สิบสองและที่สำคัญผมบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะอะไรครับรถคันนี้มีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับและที่สำคัญนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้เข้ามาสภาพถือว่ากริบเลยนะครับไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับตรวจสอบตรวจสอบโครงสร้างให้หมดแล้วสองร้อยกว่ารายการนะครับเป้บอกเลยว่าคันนี้เกรด A ซื้อได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับถ้าซื้อกับเป้นะครับโทรมาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ มาเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ รอบคันสภาพบอกเลยเดิมๆสภาพใหม่ๆนี่คือ Revo นะครับยกสูงปีสิบแปดที่ราคาถูกที่สุดดีที่สุดสวยที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับสภาพงามแลกรับเลยรถเพิ่งเข้ามาลงเทรลเลอร์มาเมื่อกี้ถ่ายให้ดูเห็นคนแรกเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปให้นะครับเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวไม่ทันนะทั้งมีโปรก็มีให้นะครับแล้วก็ของแถมก็มีครบและบอกเลยคันนี้ราคาอยู่แค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับย้ำว่าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับรถสภาพเดิมๆนะครับ แม็กเดิมๆรถสีสามพันสภาพเดิมจากโรงงานนะครับมีรับประกันมาตรฐานให้แล้วนะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนตัดต่อพลิกคว่ำไม่มีในเรื่องของกับสีใดทั้งสิ้นเล่มเราซื้อสดมาทุกคันโอนได้ทุกคันนะครับซื้อสดมานะครับไม่มีติดพลุงภาระกับไฟลงไฟแนนซ์ใดทั้งสิ้นนะครับซื้อสดซื้อขาดหมดมีเล่มทุกคันนะครับพร้อมโอนได้เลยสนใจคันนี้ติดต่อมานะครับเบอร์ด้านล่างขวามือศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับมา เข้ากันเลยเดี๋ยววันนี้เป้พารีวิวให้ดูคันนี้รีโวยกสูงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเป็นกระบะเกียร์ออโต้นะที่มีโหมดการขี่เป็นของอ่าเกียร์ manual ด้วยเกียร์ manual หก speed มีให้นะครับเอาขึ้นเขาลงเขาสบายบรรทุกบรรทุกก็ง่ายนะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานจะเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับจะบรรทุกคงบรรทุกของก็ได้เพราะมี carryboy ให้นะครับกันแดดกันฝนกันลมได้ครบๆแบบนี้อันนี้คือรถ Revo ปีสิบแปดนะครับหน้าหล่อแบบนี้นะครับสีสันสีพันสภาพเดิมนะครับไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black แบบนี้ตัดกรอบด้วยโครเมียมสวยงามทะเบียนสามสี่หกหนึ่งนะครับสีสันผิวพรรณสภาพเดิมเงางามแบบนี้นะครับรถสภาพเดิมเลยกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับแม็กเดิมโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับสีแม็กจะเป็นสีอัลลอยสีบอลเงินแบบนี้ยาง Bridgestone นะครับสภาพสวยปียี่สิบสองนะครับรถเดิมสภาพดีล้อหน้าดิสเบรกระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระจกมองข้างต่างๆได้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ และที่สำคัญนะครับกระจกรอบคันเนี่ยของ Toyota ของเดิมของแท้จากศูนย์นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วครบของลามิน่ากระจกด้านหน้าก็ของเดิมสภาพเดิมนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดเบาะสภาพใหม่กริปนะครับเบาะสภาพใหม่กริปนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบมีปีกนะเบาะนี้ดีมากในการเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยตัวเราจะไม่คอนซ้ายคอนขวานะครับช่วยอุ้มสรีระของตัว body เราด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะครับมีเกียร์ออโต้นะคันนี้ไม่ใช่เกียร์ manual นะครับราคานี้รีบจับให้ไวเลยนะครับโครงสร้างหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไหมครับสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับสปอตเป็นอาร์คทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดนะครับแกะให้ดูทุกจุดแบบนี้นะครับเป็นอาร์คเดิมกล้าแกะกล้าพนันแล้วรถผมผมเดิมจริงๆนะครับรถไม่มีแบบว่าตัดต่อแรงสิ้นโปร่งใสนะครับสนใจก็ซื้อได้เลยนะครับเบอร์ขวามือนะครับด้านล่างติดต่อมาได้นะครับ ใครสนใจคันนี้ทำยังไงครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะมีโปรให้อยู่แล้วนะครับเบาะสภาพใหม่กริปนะครับ เบาะสภาพใหม่กริปนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิม นะครับ และก็ในเรื่องของตัวหัวหัวน็อตเดิมตัวถังบอดี้เดิมไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับซีลประตูดูได้เลยนี่แบบนี้แสดงว่าซีลเดิมนะครับซีลเดิมนะครับคันนี้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับอ่า แล้วก็ด้านท้ายนะครับเรียกว่าโปร่งซุ้มล้อไม่มีลักยิ้มไม่มีอ่าในเรื่องของรอยบุบเลยนะครับระบุรอยชนไม่มีแคลิบอยติดตั้งมาให้แล้วครบเลยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับแคลิบอยเนี่ยก็เบิกใหม่จากศูนย์นะติดตั้งมาแล้วประมาณ สองหมื่น นะครับกันชนท้ายก็ใส่มาแล้วมีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดครบๆนะครับเรื่องถอยสบายใจไม่ใช่ปัญหานะครับด้านในนะครับแม็กไลเนอร์ก็สภาพใหม่กริปนะครับริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีแบบนี้แสดงว่ารถเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับอ่าให้ดูนี่นะครับด้านท้ายตะเข็บแม่น้ำรอยต่อเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับซ้ายขวาตะเข็บเดิมๆโครงสร้างเดิมสวยแบบนี้นะครับ ใครสนใจ บอกไปได้เลยคันนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดช่วงล่างเดิมท่อเดิมสภาพเดิมนะครับ ลูกหมากเดิมๆทั้งหมดแบบนี้นะครับ ดูนะครับสันคมด้านข้างมองไปไหมครับรถเนี่ยสันคมแบบนี้ชัดเจนแสดงว่าคันนี้รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำเลยนะครับและก็เฟรมแชสซีนะครับชัดคมทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับอ่าชัดคมยางอะไรยางเนี่ยดอกเป็นนิ้วเลยหนาเลยยางใหม่กริปดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับของ Bridgestone เนาะ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยด้านหน้านะครับสภาพค่อนข้างใหม่นะครับดูจากเบาะแล้วเนี่ยคันนี้นั่งคนเดียวจะมีรอยยับแบบนี้ธรรมดานะครับนี่แสดงว่าคันนี้นั่งคนเดียวส่วนใหญ่เลยใช้งานคนเดียวนะครับเป็นรถวิ่งงานนะครับรถวิ่งดูดูงานหน้างานตรวจหน้างานแบบนี้นะครับคันนี้นะที่มาที่ไปรถนะครับตามที่สอบถามมาอ่ะแล้วดูนะครับหัวน็อตโครงสร้างเดิมเดิมนี่ครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ ทางขวาคอนโซลคนขับเนาะก็จะมีเรื่องของกระจกปรับพับไฟฟ้าจอยสติ๊กนี่ปรับได้แบบนี้ speed lock มีให้ครบกระจกปรับพับไฟฟ้าสี่บานนะครับและก็ นะสตาร์ทก่อนนะครับนี่สตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทปุ๊บนะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์อนาล็อกนะครับ ที่วางแก้วน้ำ เกียร์มันจะ single shift โหมด Eco Power มีให้เลือก ไมล์แค่แสนเดียวนะครับ ไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ไมล์แสนเดียวนะครับ อ่า สภาพเดิมนะครับ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล แป้นเบรกก็มีการสึกหรอตามอายุการใช้งานปกตินะครับ ดูได้เลยน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู อ่า สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ นี่สภาพยังใหม่กริบ เห็นไหมครับ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมขึ้นนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องจะพาไปดูมาหน้าห้องเครื่องเลยนะครับ รถสภาพเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เครื่องสะอาดสะอ้านทำงานได้ปกตินะครับ คันนี้ย้ำอีกทีว่าโครงสร้างเดิมนะครับ แก้มต่างๆคานหน้าเดิมไม่มีชนนะครับ สังเกตเลยนะครับ สังเกตเลยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ สภาพเดิมสวยซีต่างๆ สภาพเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับนี่สังเกตนะนี่ครับ เดิมหัวน็อตเดิมเดิมเครื่องไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อยู่ครบเดิมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ ถ้านะครับถ้าฟรีดาวอาจจะมากกว่านี้นะครับ รวมประกงประกันไปอาจจะ เก้าพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ก็เคลียร์ให้ชัดก่อนเลยนะครับว่าถ้าฟรีดาวอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าจ่ายแยกอยู่เท่าไหร่ จ่ายประกงประกันแยกอะไรพวกนี้ครับ ก็อยู่อีกเรทหนึ่งนะครับ ประมาณ เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือแบบฟรีดาวนะครับ คันนี้ใครสนใจติดต่อบอกไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนชอบไหมครับ กับการรีวิวของเป้นะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้เลยนะคันนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ สีบรอนซ์เงิน สีเดิมสีแท้ รถดูแลง่าย ใช้งานง่าย ไม่จุกจิกนะครับ เป็นกระบะที่น่าใช้ที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ จะลุยก็ได้ ทางเลี้ยวก็ได้ มีเคลบอยติดตั้งให้ครบ เรียกว่าคุ้มๆเลย ยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ครบพร้อม แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกัน สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ พร้อมโปรนะครับ ห้ามพลาดโปรเลยนะครับ มีโปรให้ด้วย อยากรู้เป็นอะไรติดต่อมาเลย แอดไลน์มาเลยนะครับ รถอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ อยากดูรถตัวจริง test ได้ ลองขับได้ ติดต่อมาหาไปเลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ และใครสนใจนะครับ คันนี้เนาะ ก็ขอรายได้นะครับ หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจเจ้าของธุรกิจออกได้เลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ปีสิบแปด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้ สนใจติดต่อมาเลยครับ